ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็โอ้โหเห็นลีลาการแสดงแบบจักรวงวงของพี่สุริยาไปเรียบร้อยแล้ว
ผม คุณต้อมเมื่อกี้
แล้วคุณแฮกนี่ไม่ได้เรื่องเลย
เมื่อกี้เนี่ยผมให้พระเอกเอามาเอาเอาอันนี้กว่าเอาพระขันดีกว่า <laughs> เอาพระดาบที่น่ากลัวมาก
ก็ขันเขาจะเป็นคล้ายๆกริชใช่ไหม
อันนี้ขันเฉยๆ
ครับ
เออ
อืม
คุณเอาขันมาต่อสู้ได้ไงอ่ะ
ครับ ครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมมีชื่อเสียงนะ
ค่ะ ค่ะสิงหไกรภพ
ครับสิงหไกรภพ
ครับ
ทีนี้มามาถามเรื่องหนังหนังบ้างนะคะภาพยนตร์นะคะหนัง
ครับ ครับ
หนังเรื่องแรก
หนังโรงเรื่องแรก
อ่า
หนังเรื่อง
เรื่อง แรกก็ สนสน
สวนสน
สนสนครับ
อ๋อสวนสนนี่เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะ
สนสนก็เป็นหนังของคุณชาลีอินทรวิจิตรนะครับช่วงนั้นก็มีทีมทีมดารารุ่นรุ่นเดียวกันแต่ว่าขึ้นมาเป็นลูกศิษย์ของ
ค่ะ อืม
ป้าสลินทิพย์หรือว่าคุณชาลีอินทรวิจิตร
ค่ะ
ครับ
ก็มีอาดามโดมคมลักษณ์สุริยาห้าพระนอเนี่ย
อ๋อ
ครับ
นี่
โอ้ตอนนั้น
ดามดมคมรักอืม
work มาก ครับ
แล้วพระเอกรุ่นอ่ามามารุ่นรุ่นตอนนั้นเนี่ยมีมีใครบ้าง
ก็มี ผมเข้ามาก็ตอนนั้นก็จะมีคุณเอกฮะสรพงษ์ชาตรี
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณสรพงษ์เขาไปอยู่กับท่านมุ้ยไปอยู่ละโว
ฮะ
ผมก็เข้าช่องสี่บางขุนพรหม
ค่ะ
ของ
อ๋อ
ของท่านหัวหน้าจำนง
อ๋อช่องสี่บางขุนพรหม
ครับ
คุณทันไหมช่องสี่บางขุนพรหม
ฮะ โอ้โหช่องสี่เนี่ยทันแต่ว่าก็ยังแก้ผ้าอีกอ่ะ
ไม่จริงเราไม่ทัน
ก็
ช่องสี่ไม่ทัน
ช่องเก้าอสมททุกวันนี้แหละ
อ๋อเหรอคะ
นะ
ครับทันทันนะช่องสี่ทันอยู่
อ๋อ
ครับ
ของเราทันอยู่ทัน
ช่องสี่บางขุนพรหมเมื่อก่อนมี
ครับ
ฮะฮะ
ก็
ช่องแปดด้วยช่อง
มีมี
ก็นานพอสมควรครับ
สี่ นะคะไม่ทันไม่ทัน
มีช่องสี่บางขุนพรหมช่องช่องสี่ขอนแก่น
ที่ คุณคุณทันเหรอ
สมัยก่อน ทันทันทันอยู่
นั่นแสดงว่าบ้านคุณทันสมัยกว่าเพราะบ้านดิฉันยังไม่มีทีวี
เอาบ้านคุณอยู่บนเขาอ่ะ
<laughs> สมัยก่อนเป็นจอขาวดำนะพี่เนาะ
ครับขาวดำมีอยู่สองช่อง
ค่ะ ขาวดำ เวลาจะดูทีวีทีนึงต้องไปดูบ้านที่ชัดๆอ่ะคือบ้านเรามันไม่ชัดไงมันหมุนยังไงมันก็ไม่ชัดละเสาต้องไปดูบ้านคนอื่นที่ชัด
ครับ ช่วงนั้น ช่องห้าก็มีคุณดำรงพุตาน
ๆ
ครับ
พี่เลาะ
อืม
แล้วก็มี คุณอะไร นั่นแหละรุ่นเก่า
เอ่ออ่าตอนนั้นพี่เป็นพระเอกเนี่ยนางเอกตอนนั้นเล่นกับใครนะพี่
ผุดผุดสรัตดารา
คนแรก
กุศลลาลา
กุศลดารา
ผุดสรัตดารา
ปิยมาศอีก
โอ้จริงเหรอคะกุศลดารานี่เขาจะแสดงหนังจากจักรวงวง
อ่า
ฮะ
ใช่ไหมคะหลายเรื่องเหมือนกัน
โอ้เขาเขา เล่นแบบคล้ายๆว่าถ้าเล่นกับผมมันก็อ่า ก็ดังเกือบทุกเรื่องอ่ะ
สวยไหมคะพี่
อืม
เขาเป็นคนขึ้นกล้อง
เหรอคะ
ครับ
อ๋อเก่ง
ตัวเล็กๆนะแต่เวลาขึ้นใส่เครื่องใส่แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วดูแบบสวย
เพราะว่า เพราะว่าตอน สวย
พูดพูดเหมือนจะชม
น่ารัก
อืม
สวยไหมเขาเป็นคนขึ้นกล้อง
อ้าวตัวจริงเขาก็สวยอยู่แล้วไง ไม่เพราะช่วงหลังๆมาเห็นพี่เขาอะไป ถ่ายภาพนูดด้วย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ๋อก็นั้น
ก็เลยถามว่าสวยไหม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าภาพเขาเรียกไม่ใช่ภาพโน้ต
มอง มองใน
ศิลปะ
มองในแง่มุมศิลปะ
ครับ
นะ
ค่ะ
อ่า
ครับก็โอเคนะ
แต่เขาสวยมากเลยนะคะ
เป็นปฏิทินก็ฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเล่นกับผมนี่คือถ้าเกิดเข้าบทเข้าพระเข้านางนี่ผมแค่อย่างนี้เขารู้เลยว่าให้มูฟไงแต่เออแค่นี้ผมอย่างนี้เขารู้เลยว่าผมให้เขามูฟเนี่ย
ต้องต้องหมุนยังไง
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนพี่อีทเพชรลากับ พี่เชษฐ์อย่างเงี้ยเล่น
ครับ
คุณมิตรชัยบัญชาจะแบบเข้าพระเข้านางก็เป็นขวัญใจของ
ครับ
ค่ะ
ประชาชนนะ
คือสะกิดนิดนึงรู้เลย
รู้เลย
รู้เลยใช่ไหมคะ
พอพี่สะกิดปั๊บเขามุบเลย
ฮะ
มุบรีบทำไงฮะ
ฮะมุฟแล้วผมก็ไปเปิดประตูรถรอเลยฮะ
อ่า
อะไรอะไรอะไร
ค่ะ แล้วถาม
ไม่มีไม่มีเลยเรื่องเรื่องเจ้าชู้ในวงการผมไม่เอา
ถามนิดนึงคือ คือคนที่นางเอกที่เราชื่นชอบในสมัยก่อนเนี่ยชอบมากๆเลยเนี่ยคือคุณนายนาชีวนันท์จำได้ไหมคุณนาย
อ๋อ อ๋อคุณเอ๋
โอ้ตาโตๆสิตัวเล็ก
อ่า คือตอนตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับน้องเอ๋น้องเอ๋
ค่ะ
คนนครสวรรค์นี่สวยนะอ่าโอ๋
เออ ค่ะใช่ถ้าไหลไหล
ครับคุ้มเกล้าคนหนึ่งแล้วก็น้องเอ๋นายนา
อ๋ออาภาพรกรเพชร
สวยหวานสวยหวานครับสวยสวย
อืม คนนครสวรรค์นี่สวยใช่ไหมคะ
ก็ทุกจังหวัดก็ต้องมีคนสวยอยู่แล้วล่ะฮะ
ค่ะคือจากนครสวรรค์นี่ไล่ไปจนถึงเหนือสุดแถวพะเยาเนี่ยจะสวยทุกคนเลย
โอ้แถวพะเยานี่งามแต่ งามจัดจัดเลยอะงามโอ้โหอู้จะอู้จะไหนงามแต่งามว่านะ
งามจะได้ ฮะ ฮะพี่ตุ้ย
ครับ
งามจะได้อยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็เหมือนหมูตัวนึงแล้วก็
โอ้โห คุณแท็ก
โอ้โหเดี๋ยว
ปากดีมากเลย <laughs> ค่ะ
ครับ
รางวัลเมขลา เห็นเห็นพี่ตุ้ยเคยได้รับรางวัลเมขลา เป็นรางวัลเรื่องอะไรคะ
ครับ ได้รับเรื่องโอรสหมาป่า
โอรสหมาป่า
โอ้โห อ่าอ่าอ่าจำได้จำ
ครับ
โอ้หนังเรื่องนี้ดังนะ
ได้ครับจำได้
ครับ
อืม
ที่ที่หมาป่าเอา
วันไหนพระจันทร์เต็มดวงเดือนสิบสองจะเราจะแปลงร่างมันเป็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 นหมาเป็น
อ๋อใช่ใช่พระจันทร์เต็มดวง
อ่า
เป็นโอรสหมาป่าไง
ต่อคืนพระจันทร์เต็มดวง
ใช่
อ้าวสมมุติว่าตอนนี้พระจันทร์เต็มดวง
ไม่เอาตอนนี้ไม่เป็นหมาไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ได้ไหมพี่ตุ้ยได้
ไม่เอาฮะ
ค่ะเอาแล้วค่ะ
มันต้องตะกุยตะกายมันต้องเล่น
เอางี้ก็ได้ไอ้ปกติธรรมดาพี่ก็เป็นพระเอกไป
acting เยอะ
ใช
ครับ
่
ไอ้ตอนพระจันทร์เต็มดวงผมรับให้แล้วกัน
อ่าได้
อ่า
ผมยอมเป็นหมาแล้วกัน
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
<laughs> เออฟังมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เข้าสู่เรื่องสุขภาพนิดหนึ่งเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ตุ้ยอ่ะ
ครับ ครับ
เป็นเป็นโรคอะไรนะคะเป็นอัมพฤกษ์ด้วย
เป็นอัมพฤกษ์นะฮะเป็นอัมพฤกษ์อ่อนๆแต่ว่ากว่าช่วงนั้นเราก็สะสมเงินทองการแสดงมั่งการร้องเพลงมั่งก็สะสมมาก็มารักษาตัวหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าเรายังค้นหาโรคของเราไม่เจอ
อ่า ใช
ครับ
ใครบอกไป
่
จับหมอจับเส้น
อืม
อืม
ยาหม้อ
อืม
สะเดาะเคราะห์นอนลงฝังเข็มฝังและทำทุกอย่างแต่ปรากฏว่าไม่ใช่
โอ้โหทำทุกอย่าง ไม่ใช่
เส้นเลือดผมตีบไปเลี้ยงสมองไม่พอข้างหนึ่ง
ครับ ฮะ
มันระบบประสาททำงานไม่เท่ากันซ้ายขวาขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวาก็เลยทำให้คอ
ครับ
อ๋อ
เบี้ยว
อืม
ก็ร้องเพลงก็ไม่ได้เล่นหนังก็ไม่ได้
ครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
นะ ตอนนี้หายตอนนี้หายดีแล้วครับครับ
หายขาดเลย
แข็งแรงไหมตอนนี้แข็งแรงไหม
ค่ะ
ตอนนี้ ก็แข็ง
โอเค
แรงดีฮะแรงดีครับ
แรงดีแข็งไหมแข็งไหม หมายถึงว่าร่างกายของพี่นี่ร่างกายแข็งแรงกำยำไหม
ช่วงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงบอกตรงฮะเพราะว่า
เหรออ๋อ
น้องน้ำ มาชอบชอบน้องน้ำอยู่คน
น้องน้ำไหนฮะ
ค่ะ
น้องน้ำเขาชอบแล้วมาอยู่กับผมอยู่สามเดือนเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยบอกตรงๆ
สามเดือน
อ่ะ
เหนื่อยมากน้ำหนักลดห้ากิโลไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
ตั้ง ตั้งแต่น้องน้ำมาอยู่ด้วยเลย
ไล่ไม่ไปผมต้องให้พี่พี่เงียมเนี่ยพี่เงียมมาไล่แบบคนอยู่ใกล้กันผมอยู่ลำลูกกาเขาอยู่สายไหมเนี่ยมา
อืม
อ่ะ
ชอบผมรักผมอะไรกันนักหนา
เออ
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
เออ <laughs> ตอนนี้ไปไหม
แล้ววันวันนี้คือดี มุด
มุดใต้ดินลงมา
เขื่อนมาหาผมอีกเออ
เลย ปิดประตูไว้ก็ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่เออ
เลยต้องมาหาอีก
คุณแฮกคุณแฮกรู้จักเพลงรักเก่าที่บ้านเกิดไหม
โอ้สันติดวงสว่างเขาร้องอยู่
ไม่ใช่
ใคร
ต้นฉบับอยู่นั่งอยู่ตรงนี้คุณเชื่อไหมอ่าให้พี่เขาพูดดีกว่า
เอาเหรอ รักเก่าที่บ้านเกิดที่ของพี่เหรอ
ครับ
มีตู้อยู่ทั้งร้องทีแรกๆเลยนะ
ครับ
ร้องสดๆสักนิดได้ไหมคะเดี๋ยวคนอาจจะจำไม่ได้ว่าเอ๊ะร้องยังไง
เหรอ
อ๋อก็ มันทั่วๆไปที่ ตอนหลังคุณเอกชัยมาร้อง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สันติดวงสว่างร้อง
ยอดรัก
อ่าแอลน้องแอลคุณยอดรักสลักใจร้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็หลายๆคนเวอร์ชันน่ะคุณก๊อตก็ร้อง
ขึ้นต้นยังไงนะคะเพลงนี้
พี่จากบ้านนา มาห้าหกปี
นี่
อืมต้นฉบับจริงๆเลยอ๋อ
ต้นฉบับ จริงๆ
ครับ
แล้วเพลงวันนี้มีไม่มีเพลงเพลงที่แบบทำเป็นเวอร์ชั่นทำเป็นดนตรีมาเนี่ยมีมีไหม
วันนี้ก็มีเพลง ที่เคยไปแสดงดนตรีลูกทุ่งหน้าเวทีก็อาจ
อืม
อาจจะมีถ้าเวลามีก็จะร้องให้ฟังสักเพลงสองเพลง
เอาสักเพลงหนึ่งเอาสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงหนึ่งตอนนี้เลยค่ะพี่
ก็เพลงที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยดูผมทางด้านหน้าเวทีก็คือคิดถึงมโนรา เนื้อเพลงมันเกี่ยวกับวรรณคดีในตอนที่ว่าพระสุทนตามจับนางนกมโนรา
อืม ค่ะ
อ๋อ
มันมีหลายตอนมีมีเพลงกากี
อ๋อ
จับลอยแพตอนจบใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เพลงคิดถึงมโนรากอดรูปแทนร่างแล้วก็มี
อืม
เจ้าเงาะเสียงพวงมาลัย ส่วนมากผลงานหน้าเวทีสมัยนั้นตั้งมูลตรีลูกทุ่งก็จะ
อ๋อ ค่ะ
แฟนๆจะชอบ
เพลงนี้เพราะมากคุณต้อมเพราะว่าผมกับพี่ตุ้ยเนี่ยเคยขึ้นเวทีด้วยกัน
เหรอคะที่ไหนคะ
ครับ อ๋อเคยร้องเพลงด้วยกันครับ
เคยร้องเพลงด้วยกันฮะ
อ๋อ
ครับ ก็
ก็ขึ้นไปประชันกันไง
โอ้คนโอ้โหคนโอ้โหแน่น
คนเป็นแสนในวันนั้นนะ
โอ้โหเป็นแสนครับ
ฮะ
ครับ
เยอะมาก
เหรอคะ
เยอะมากเลยครับ
โอ้คุณนี่ช่างกล้านะคะ
ฮะ ไปร้องเวทีเดียวกัน
เหรอคะ
ครับ
เขาเขา
ฮะฮะ
เขากลับบ้านปลอดภัย
อ๋อ
ครับ
ส่วนผม โดน
เป็นไงฮะ
<laughs> โดนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะ
โดนไม่ใช่โดนหิ้ว ไม่ยกหิ้ว
เหรอโอ้
เอ๊ะเวทีไหนนะผมจำไม่ได้นะเวที
มันมีเวทีใหญ่เวที
เวที
อ๋อเวทีใหญ่
เดียว อ่าเวทีใหญ่
เวทีประชาธิปไตย
ใช่
ค่ะ อ้าวไปฟังเพลงกันดีกว่าค่ะอยากฟังเพลงแล้ว
ครับ
ค่ะ
เชิญครับเอา
พี่ตุ้ยมาทั้งทีต้องฟังเพลงหน่อย
ครับปีใหม่นี้ก็ขอมอบความสุขให้ท่านผู้ ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ฟังเพลงเก่าๆก็รำลึกถึงหรือว่าเคยเป็นแฟนคลับผมให้กำลังใจทางด้านหน้าเวที
ฮะ ครับ
ช่วงนั้นจะมีระบบไฟสต็อปไลท์
ค่ะ
ฮะ
ใส่ชุดเพชรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ลูกทุ่งดาราสโลแกน
ครับ
ค่ะ
ฟังครับคิดว่าเป็นบทเพลงคิดถึงมโนรา
คิดถึงมโนรา
นะครับเชิญครับ
ค่ะ
ส่วนผมก็มอบไมค์ให้เลยฮะ
ครับขอบคุณ
เห็นเย็นบ้างไหม น้องมณีพี่ได้
อันนี้เป็นซาวฮะฟังให้ให้ฟังรู้ก่อนใกล้ๆดูก่อนว่าซาวเพลงจะมาแนวนี้
อ๋อนี่มาเป็นแบบ guideline เป็น title มาก่อน
ใกล้ก่อนใกล้ก่อนเอานี้ฟังจากเสียงจริงฮะเชิญนะดนตรี
เป็นไตเติ้ลมาก่อนไตเติ้ล
ครับ
มา
ครับ
เอาตรงนี้เลยสดๆเลย เพราะว่าเราจัดสดๆดนตรีอาจจะขลุกขลักกันนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อ้าว
น้องราของพี่ แม่ยอดชีวี คนดีของพี่ไปไหน เนี่ยดนตรีมาแล้ว
ครับ
น้องมโนราของพี่แม่ยอดชีวีคนดีของพี่ไปไหน ใคร เห็นเย็นบ้างไหม น้องมณีพี่ได้ ใส่ปีกใส่หางบินจร น้องมโนราของพี่กลับเถิดคนดีมาหาพี่เถิดเนื้ออ่อน ถึงน้องจะเป็นนก น้องเอ๋ยพี่เคยกกให้นกนอนห่วงกังวลที่สุดจะทนภายพองโหพินบินจรจากก่อนไปแล้วน้องครา พี่จะตามน้องทุกแห่งหนพี่จะทนถึงจะลำบากพี่จะตามน้องไปไม่พักเพราะพี่รักนงครานตาวานอยู่แห่งไหนพี่จะไปหาสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์พี่ยังรักและยังต้องการทรมานหากไม่ได้เห็น หน้า โปรดฟังนะเจ้า โอ้นงเยาน้องมโนรา แม้ไม่ได้เห็นหน้า ขอตายดีกว่าไม่ขอเป็นคน น้องมโนราจา น้องจงสงสารที่พระสุทน นอกจากน้องที่จะไม่มองไม่สนขอรักหน้ามนแต่มโนราเทวี พี่จะตามน้องทุกแห่งหนพี่จะทนถึงจะลำบากพี่จะตามน้องไปไม่พักเพราะพี่รักน้องครานตาหวานอยู่แห่งไหนพี่จะไปหาสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์พี่ยังรักและยังต้องการทรมานหากไม่ได้เห็น หน้า โปรดฟังนะเจ้า โอ้นงยาวน้องมโนรา แม้ไม่ได้เห็นหน้า ขอตายดีกว่าไม่ขอเป็นคน น้องมโนราจาง น้องจงสงสารที่พระสุทน นอกจากน้องพี่จะไม่มองไม่สนขอรักหน้ามนแต่มโนราเทวี
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว จะมาจับอะไรเนี่ย
จับมโนรา
ตอนนี้ปล่อยนกมโนราได้แล้ว
มโนรา
เออปล่อยได้แล้วใช่ไหม
นะครับปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้ว
โอ้เหนื่อย
แหมนี่
จับไป
คุณต้อมก็เล่นด้วยก็ดีฮะเป็นนกมโนรานะฮะ
ค่ะมโนรานะคะโอ้วันนี้ โอกาสดีมากๆเลยนะคะที่ได้เล่นกับพระเอกโอ้โหขวัญใจของเราด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ช่วงช่วงนี้ไปพักกันก่อนดีไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ช่วงหน้าค่ะเปิดรับสาย
เออ อ๋อจะคุยกับพี่สุริยาใช่ไหม โทรเข้าเดี๋ยวเหนื่อย โทรเข้าในรายการเลยครับเบอร์โทรครับ เบอร์อะไรคุณตั้ม
ศูนย์สองค่ะเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปดถึงเก้าช่วงหน้าค่ะ
ครับผมช่วงหน้าเราจะเปิดรับสายแล้วนะฮะมา
อืม
ค่ะ
คุยคุยกับพระเอกของเรานะฮะหรือว่าไปปีใหม่ไปเที่ยวที่ไหนมานะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ